ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผม Faucet gaming กันอีกแล้ว ก็ที่หายไปนานจากการลงคลิป ไม่ใช่อะไรหรอกก็ติดเกม ติดเรียน แล้วก็มาติดไอ้ map เหี้ยนี่อย่าง Pillar Chase 2 ใช่ ก็เห็นคนอื่นเขาเล่นกันก็อยากจะลองเล่นบ้างพอมาเล่นแรกๆก็รู้สึกว่าเออ map ไม่สนุกเลย แต่พอเล่นไปเล่นมาอ้าวเฮ้ยสนุกเฉยอ้าวงงเลยดิ อ้าววันนี้ก็จะมาจัด tier list ตัวละครใน map นี้กันนะครับ เหี้ย เหี้ยมาก ก็ tier list ตัวละครในแบบนี้ก็จะมีดังนี้คือ S A B C นี่ก็ยังไม่มา ใช่ยังไม่มา เติมมาอีกหนึ่ง tier เราจะเพิ่มอีกหนึ่ง tier ได้ไหม ไม่อะเอายังไม่มายังไม่มา และ ยังไม่เคยเล่น ละกัน เพราะผมจะมีตัวที่ผมยังไม่เคยเล่น ซึ่งผมก็จะมาจัด tier ไม่ได้ เพราะ กูยังไม่เคยเล่นน่ะ กูจะมาจัดมั่วได้ไง แล้วก็แต่ละ tier list นี้จะเป็น ความคิดเห็นของผมเองนะ ใครจะดราม่าใดๆไปดราม่าไกลๆ นะ จ๊ะ อย่ามาดราม่าแถวบ้านกู โอเค ก็จะมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ อย่างเวเปอร์เวเปอร์นะครับ อีโลนแดง สำหรับตัวนี้จะมี speed อยู่ที่ 18 stamina อยู่ที่ 100 แล้วก็มี damage การโจมตีอยู่ที่ 80 แต่ละ skill ก็โกงอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ skill การ warp แล้วก็การที่จะปล่อยแมงมุมออกไป ราคาอยู่ที่0เพราะแม่งคือตัวฟรี ก็ตัวนี้ผมจะให้อยู่ที่A tier เลยแล้วกันนะฮะ ถามว่าทำไมเหรอ แม่งโกงชิบหาย damage แม่งโคตรเวอร์ แต่บางคนอาจจะให้อยู่ที่ประมาณ tier C ไม่ก็ tier B นะครับ แต่ผมให้อยู่ A เพราะวงเล็บว่าความคิดเห็นส่วนตัวของกู โอเค ต่อมาโรสแมรี่นะครับโรสแมรี่ในแบบเก่ากับแบบใหม่ คือมันเพิ่ง rework มาเมื่อวันที่ 23 ที่ผ่านมา ใช่แล้ว ก็ ถ้าเป็นแบบเก่าแบบก่อน rework ก็จะมี skill ในการแบบมองเห็นศัตรูแล้วก็จะแบบทำให้ศัตรูจอเบลอผมก็จะให้อยู่ประมาณ tier C เพราะมันเก่งอยู่ ความเร็วเคลื่อนที่ประมาณตอนนี้อยู่ประมาณ 22 stamina 50 damage 30 แต่ตั้งแต่มันปรับมา แบบให้ skill ไอ หน้าจอเบลอยังอยู่ แต่อีก skill หนึ่งคือกูไม่เคยเล่น เพราะผมไม่ได้จับตัวนี้เลยตั้งแต่แบบ ซื้อ inkfell มา ก็ปัจจุบันมันจะมีความเร็วเคลื่อนที่อยู่ที่ 26 damage อยู่ที่ 30 stamina อยู่ที่ 43 ใช่ ถ้าถามว่าอยู่ tier ไหน ผมให้น่าจะให้ B แต่ด้วยความที่กูยังไม่เคยเล่นเอาไป ต่อมา อาโอนิไอเบะม่วงนะฮะ อาโอนิหรือเบะม่วง จะมีความเร็วเคลื่อนที่อยู่ที่ 21 stamina อยู่ที่ 100 damage อยู่ที่ 40 skill แต่ละ skill ก็ถือว่าใช้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น skill Oni Vision ที่ใช้ในการมองเห็นศัตรู แล้วก็ เฮ้ย ใช่ศัตรูไหมเรียกเซอร์ดิ <laughs> ก็ติดเกมอื่นเหมือนกันฮะ จะเห็นเซอร์ แล้วก็อีก skill ที่จะสามารถแปลงร่างเป็นเซอร์คนไหนก็ได้ แปลงเป็นตัวเองก็ได้แบบตัวเองตอนเป็นร่างเซอร์นะ มันก็จะประมาณแบบยังไงอะ Among Us ตัวนี้ผมน่าจะให้อยู่ประมาณที่ tier เอายังไงดีอะ มันก็เก่งแต่มันก็เก่งไม่มาก เพราะความเร็วเคลื่อนที่มันแบบ ถึงมันจะเยอะนะ แต่ stamina มันลดเร็วมากนะผู้ชม เอาไปมาอยู่ tier B ไป tier B ตอนต้น The Fox Ball The Fox Ball น่ะเหรอ เจ้าตัวนี้มันมีพลังอยู่ อ่ะมันมีพลังงานอยู่ที่100 speed อยู่ที่ 25 แล้วก็ damage ที่ 30 คือกูพูดไม่เคยเรียงกันเลย กูสลับกันหมดเพราะกู รีบ ใช่ กูรีบ เจ้าตัวนี้มันจะมี 2 skill คือ Thunder Warp กับ Foggy Stare Thunder Warp จะเป็นการแบบหายตัว แล้วก็จะแบบเคลื่อนที่ด้วยความเร็วจะไปหาเซอร์คนไหนก็ได้ตามใจที่มึงอยากไป โอเคไหมส่วน Foggy Stare มึงจะยืน stun 2-3 วินะใช่ป่าวะ ไม่รู้ แล้วเกิดมีใครมองคุณ คุณก็จะแบบเข้าสู่โหมด คลานเป็นหมาบ้า ไปไล่กัดเขา แค่นั้นแหละ ตัวนี้เก่งไหม ผมให้อยู่ tier A สูงกว่าเวเปอร์หน่อยเพราะแม่งวิ่งเร็ว ต่อมา EXE หรือไอโซนิกสูง ใช่ เพราะมันมี pcx เข้ามา มันก็เลยมีการแบ่งชนชั้นระหว่างอีสูงกับอีเตี้ย ใช่ใช่ใช่ เจ้าตัวนี้มันจะมีความเร็วเคลื่อนที่อยู่ที่ 20 Stamina อยู่ที่ 105 Damage อยู่ที่ 45 แต่ละ skill จะมีแบบ you can hide ที่เป็น passive มี skill มองเห็น ก็อันนั้นแหละ แล้วก็จะมี skill วิ่งไปกัดกระชากหน้ามึง damage อยู่ที่ 50 มั้งเท่าที่จำได้ก็จะมี skill วางกับดักอะไรไม่รู้ชื่ออะไร ไอ้เกฟเกฟนั่นแหละ มันแบบวางแล้วแบบเซอร์ถ้าเหยียบก็ต้องกดคลิก 15 ครั้ง เย็ดแม่15 ครั้งไปเลย tier A โกงกว่าเวเปอร์ด้วย ต่อมาคูบอลดี้หรือไอ้ครูคณิตหัวเกือบโล้น ใช่ย้ำว่าเกือบโล้น ก็เจ้าตัวนี้ผมไม่มีอะไรมากหรอก ความเร็วเคลื่อนที่อยู่ที่ 70 ตามวิกิ Stamina Infinity Damage อยู่ที่ 45 skill วางสมุดกับเปิดตำแหน่ง ผมให้ B tier พอ ใช่ ให้ B tier พอ เก่งกว่านี้ไหม ก็ถ้ามันได้ค่ามันก็เก่งกว่า อ่ะนะ โอ้ย นี่มัน Uncle Samsonite หรือบักลุงโพนี่ของเรา ใช่แล้ว ลุงเขาจะมีความเร็วเคลื่อนที่อยู่ที่ 19 stamina อยู่ที่ 100 แล้วก็ damage อยู่ที่ 50 ไอ้เหี้ยตีทีครึ่งหลอดไอ้สัตว์ ก็เซรีแต่ละ skill ก็จะมีแบบ skill ทำให้คนอื่นเต้น มันจะมีหลอดการเต้นอยู่ทางขวา skill แรกจะทำแบบ พี่ลุงแกจะทำการโยกย้ายแขนของตัวเองทำให้แบบหลอดการเต้นของเซอร์อะแบบเด้งขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่ได้เด้งเร็วมาก เฮ้ยหรือเด้งเร็ววะ ช่างแม่ง แล้วก็จะมีอีก skill คือ skill การกระทืบตีนลุงเข้าหมั่นไส้มึงไง กระทืบตีนแล้วแบบ หลอดการเต้นของคุณจะแบบขึ้นมา 80% ไอเชี่ยแม่งโคตรเยอะเลย แล้วก็อีก skill หนึ่งคือ skill 3เป็น skill การเข้าโดเมน ถ้าถามว่าโกงไหมผมให้ S tier ใช่ คือคนอื่นอาจจะให้ A tier อะไรแต่กูให้ S ถามว่าทำไม แม่ง กูเจอทีไรกูแม่งเต้นทุกที แล้วถ้าเกิดใครทำไอ้ trick ที่แบบกดเข้าโดเมนแล้วกดตีก่อนที่จะเข้าโดเมนอะไอ้เชี่ยแม่งโคตรเก่งเลยนะเว้ยสัตว์ ต่อมาสปริงแท็บของเราหรือบักไอโอเวคัมแบ็กที่แม่งกลับมาเกือบทุกภาคยกเว้นภาคใหม่ไม่จะไม่กลับมาแล้วมั้งไอ้เหี้ยเอ้ย มาดิไปสปริงบอนนี่ ไอ้สปริงแท็บนี้ก็จะมีความเร็วเคลื่อนที่อยู่ที่18 stamina อยู่ที่ 110 แล้วก็ damage อยู่ที่ 40 แล้วก็จะมีการ buff มา1 buff คือการแบบ พี่แกจะกลายเป็นเอลสุสามารถปาขวานได้เจ็ดมาก แต่ damage ของพี่แกจะลดจาก 40 เหลือ 20 แล้วความเร็วเคลื่อนที่ของพี่แกอาจจะเพิ่มขึ้นจาก 18 เท่าไหร่ไม่รู้ เพราะกูไม่ได้อ่าน แล้วก็ แต่ละ skill ก็จะมีปาขวาน ventilation error ทำให้หน้าจอแบบกระพริบ แล้วก็จะมีPhantom Step ที่แบบโดนใครแล้วคนนั้นแบบพอโดนตีก็จะติดกระดูกหักเลย โกงไหมโกง แต่กูให้ B tier ใช่ ให้ B tier สูงกว่า RO นี่หน่อย mx ไม่ต้องพูดเชี่ยอะไรบ้าง กูไปเลย S tier แม่งเจอเต็มเซิร์ฟเก่งกว่า Uncle Sam อีก ไป เออ ก็เจ้าตัวนี้ก็จะมีความเร็วเคลื่อนที่อยู่ที่ 24 damage 70 stamina 70 เพิ่งโดน nerf ด้วยนะ คือแบบโกงจนต้องเดิน nerf อะจะมี skill กระโดดกับ skill พุ่ง skill พุ่งถ้าเป็นไปได้ท่านผู้ชมไม่ต้องใช้หรอก มันจะ stun ตัวเองเปล่าๆ แต่ไอกระโดดอะโคตรโกงเลย ถ้ากระโดดโดนหัวศัตรูทันทีก็จะตายเลย ถ้าเกิดกระโดดไปแล้ว เซอร์ไม่กดกระโดดก็จะติด stun ซึ่งใช่มันโกง ต่อมา Forest King The Flame Boy กูไม่เคยเล่นไป อยู่ล่าง ต่อมาวิทไม่เคยเล่นอยู่ล่างทำไมกูไม่เคยเล่นเยอะจังวะนีโรติคัสไม่เคยเล่นอยู่ล่างอ้าวเฮ้ยล่างนี่ ต่อมาวีต้ามีมิกวีต้ามีมิกนั้นจะมีแบบ อีฟันขาวจะมี stamina อยู่ที่100 damage อยู่ที่ 15-30 ความเร็วเคลื่อนที่อยู่ที่ 21 เยอะนะ ใช่เยอะ ผมให้อยู่ที่ A tier สูงกว่าเวเปอร์อีกแล้ว ใช่เวเปอร์ อาจจะสูงกว่าโซนิกหน่อยก็ได้ เพราะผมชอบเล่นตัวนี้ แม่งวิ่งโคตรแบบวับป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 ับเออแล้วแบบ มันก็จะมีสอง skill คือ skill หายตัว ไม่ใช่หายอ่ะ มันแบบพรางตัวแล้วก็จะเห็นเป็นเงาเงาแล้วก็จะมีแบบ skill ยังไงอีกอ่ะ มันก็แบบดมกลิ่น แล้วผู้เล่นจะถูกไฮไลท์แล้วแบบเราไปตีคนที่โดนไฮไลท์ก็จะแบบยังไงอะ ติดสถานะเลือดไหล ใช่โกงอยู่ฟูวาตี้กูให้เลย S tier เก่งเก่งเก่งจริง น่าจะให้ต่ำกว่าอังเคิลหน่อย ก็จะเป็นตัวที่แบบวิ่งเร็วมี skill พุ่งเหมือนแบบ อังเคิลเอ้ย เหมือน mx ก็นั่นแหละพุ่งไปชน 80เหี้ยโคตรแรง อะไรวะ แรงจัด โอเค ก็นะ ใช่ ก็จะมีอีกก็ประมาณ ความเร็วเคลื่อนที่ของมันก็จะอยู่ที่ 21 stamina 95 แล้วก็ damage อยู่ที่ 45 เอ้ย 30เฮีย ผิดตัว โอเค ต่อมา inkfell ลูกรักของผมเบนดี้กูให้เลย S tier S tier เอ้ยมึงลงมานี่ S tier S tier S tier สูงกว่าไอ้พวกเฮียนี่ ใช่ ใช่ ผมให้ S tier ถามว่าทำไม โกงชิบหาย แต่ละ skill ก็ไม่ต้องพูดมาก ทุกคนน่าจะรู้แล้ว กูไม่ค่อยเอากัน มีความเร็วเคลื่อนที่อยู่ 16 ใช้สุดในเกม มี stamina อยู่ที่ 130 สูงที่สุด ไม่แบบไม่นับ body ก็สูงที่สุดในเกม damage อยู่ที่ 45 ก็ใช้ได้ โกงโกงโกงต่อมา pcx กูให้ S tier สูงกว่า mx หาว่าทำไม แม่งเล่นมันชิบหายไอตัวนี้เล่นโคตรมันเลย ก็มันจะมีความเร็วเคลื่อนที่ที่มากที่สุดในเกมที่ 31 stamina อยู่ที่ 38 แล้วก็จะมี damage ที่ 18 น้อยที่สุดในเกม เพราะเพิ่งโดน nerf ส่วนไอเชี่ยนี่ยังไม่มาและยังไม่เคยเล่นก็แค่นี้แหละ tier ของผม จบแล้ว ชิวๆ GG ลาก่อนนะผู้ชม บ๊ายบาย